จักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้ ตำนานแห่งการรวบรวมแผ่นดินและความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันจาง ในยุคที่แผ่นดินจีนถูกแบ่งแยกออกเป็นเจ็ดแคว้นใหญ่ที่เต็มไปด้วยสงครามและความขัดแย้ง หนึ่งในนั้นคือแคว้นฉินที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน แคว้นเล็กที่ดูเหมือนไม่มีทางเทียบชั้นกับมหาแคว้นอื่นๆ แต่เด็กชายผู้หนึ่งนามว่าอิ่งเจิ้ง ผู้ที่ถูกกำหนดให้เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์จีน ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในราชวงศ์นี้ อิ่งเจิ้งไม่ได้เพียงมีพรสวรรค์ด้านการปกครอง แต่ยังเต็มไปด้วยวิสัยทัศน์ ความทะเยอทะยานและจิตใจที่ไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรค เมื่ออิงเจิ้งขึ้นครองราชย์แคว้นฉินในวัยเพียง สิบสาม ปี ความเปลี่ยนแปลงเริ่มปรากฏ แคว้นฉินถูกปฏิรูปอย่างรวดเร็ว เขาแต่งตั้งที่ปรึกษาและแม่ทัพผู้เก่งกาจอย่างหลี่ซื่อและหวังเจี้ยน เพื่อพัฒนากองทัพและระบบการบริหาร กองทัพฉินที่ผ่านการฝึกอย่างเข้มข้น และใช้เทคโนโลยีอาวุธล้ำสมัย กลายเป็นพลังที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ อิงเจิ้งใช้กลยุทธ์ทั้งทางการทูตและการสงคราม พิชิตแคว้นต่างๆอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่แคว้นหาน แคว้นเจ้า ไปจนถึงแคว้นฉู ซึ่งถือเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในปี สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนคริสต์ศักราช อิงเจิ้งสามารถรวมแคว้นทั้งเจ็ดเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จ และประกาศตนเป็นจักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้ หรือจักรพรรดิองค์แรกของจีน จักรพรรดิจิ๋นซีไม่ได้หยุดแค่การรวมแผ่นดิน เขายังวางรากฐานระบบการปกครองแบบรวมศูนย์ ระบบกฎหมายใหม่ถูกบังคับใช้ทั่วทั้งจักรวรรดิ เงินตรา หน่วยวัด และตัวอักษรถูกทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ถนนและเส้นทางการค้าถูกสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อทุกพื้นที่ กำแพงเมืองจีนถูกเริ่มสร้างในยุคนี้เพื่อป้องกันการรุกรานจากเผ่านอกแผ่นดิน อย่างไรก็ตามจิ๋นซีฮ่องเต้เป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยความกลัวต่อความตาย เขาหมกมุ่นกับการแสวงหายาอายุวัฒนะ ความเชื่อนี้นำเขาไปพบกับนักเล่นแร่แปรธาตุและนักปราชญ์มากมาย แต่ก็ไม่มีสิ่งใดช่วยยืดอายุเขาได้ ขณะเดียวกัน สุสานใต้ดินอันยิ่งใหญ่ของเขาก็ถูกสร้างขึ้นอย่างลับๆ โดยใช้แรงงานมหาศาลกว่า เจ็ดแสน คน สุสานของจักรพรรดิจิ๋นซีถูกออกแบบให้เลียนแบบจักรวรรดิทั้งหมด ภายในมีกองทัพดินเผาที่ประกอบด้วยรูปปั้นทหารกว่า แปดพัน นาย ม้าและรถศึกในขนาดเท่าจริง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงศิลปะ แต่ยังสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่และความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจของจักรพรรดิ การสิ้นพระชนม์และมรดกที่ยังคงอยู่ ในปี สองร้อยสิบ ก่อนคริสต์ศักราช ขณะเดินทางค้นหายาอายุวัฒนะในดินแดนตะวันออก จิ๋นซีฮ่องเต้ทรงสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหัน แผ่นดินที่รวมเป็นหนึ่งเดียวเริ่มเข้าสู่ความวุ่นวายอีกครั้ง แต่รากฐานที่เขาวางไว้กลายเป็นต้นแบบให้ราชวงศ์ในอนาคต การค้นพบกองทัพดินเผาในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ โดยชาวนาผู้ขุดบ่อน้ำในเมืองซีอาน เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้โลกรู้จักจิ๋นซีฮ่องเต้มากขึ้น กองทัพดินเผาอันน่าทึ่งนี้ถูกยกให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปี หนึ่งเก้ ก้าแปดเจ็ด และดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาสัมผัสความยิ่งใหญ่ของตำนาน แม้จักรพรรดิจิ๋นซีจะถูกมองว่าเป็นผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมและเผด็จการ แต่เขาก็เป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์และความก้าวหน้าที่ไม่มีใครลืม ร่องรอยของเขายังคงอยู่ในกำแพงเมืองจีน สุสานดินเผา และความเป็นหนึ่งเดียวของแผ่นดินจีนที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน